นี้ขอเสนอแหล่งท่องเที่ยวในเมืองโพฮังตรงนี้จะเรียกว่า
สำหรับ
Speed Walk สำหรับผู้ใดที่ยังไม่ทันได้รู้จัก สามารถเข้าไปค้นหาใน Google ได้เลยไม่ไกลจ้าติดกับทะเลเลยสำหรับผู้ใดที่มาเมืองโพฮังก็สามารถมาได้ง่ายๆเลยสำหรับผู้ใดที่กำลังจะมาเที่ยวดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจในการที่จะมาตรงนี้ด้วยจ้า
ไม่ไกล
ทุกคนคะถ้ามาถึงแล้วเราจะต้องเดินขึ้นไปสูงๆแบบนี้เลยภูเขาหนึ่งลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยจ้า ขอบอกเลยนะจ้า เล่นเอาเหงื่อตกอยู่นะ อันนี้ก็เดินขึ้นมายังไม่ครึ่งทางนะคะพูสูงๆคุณค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเห็นบ่ค่ะ สูงๆแบบนี้เราก็จะต้องเดินต่อกันไปอีกเรื่อยๆ และช่วงที่เรามาช่วงนี้ก็คือช่วงหน้าร้อน ซึ่งมันไม่สมควรที่เราจะมานะคะทุกคน ฤดูที่เราควรจะมาคือฤดูใบไม้เปลี่ยนสีหรือว่าฤดูซากุระน้ำเด้อสองฤดูนี้จะสวยมาก และแล้วเราก็มาถึงกันแล้วจ้า คนกับค่อนข้างที่จะหลายอยู่เด้อค่ะ ขนาดตอนนี้ก็คือค่ำแล้วนะหกโมงทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ คนก็ยังหลายคือเก่าก็จะมีครอบครัว มีพ่อแม่ลูกมาแล้วก็คู่รักหนุ่มสาวจูงมือกันขึ้นมานะคะอู้บรรยากาศก็ค่อนข้างดีอยู่แต่ว่ามันจะร้อนนิดนึงทุกคนคะพอมาถึงแล้วเราไม่ได้เสียเงินค่าเข้าอะไรทั้งสิ้นนะคะ เราก็เดินขึ้นไปปกติเลยสำหรับบริเวณรอบๆนี่ก็สิสวยงามสะอาดสะอ้านไม่มีเศษขยะอะไรทั้งสิ้นนะคะ รอบๆก็สิจัดสวนหย่อมจัดสวนสวยๆสำหรับผู้ใดที่มักถ่ายรูปนี่ควรที่จะมาเลยจ้ะพอมาถึงแล้วก็จะย่างขึ้นไปแบบนี้เลยจ้าสำหรับผู้ใดที่ย่านความสูงเด้อเอาคิดตัดสินใจดีๆก่อนนะคะ มันก็สูงเอาเรื่องอยู่เด้อแล้วทีนี้เขาจะมีระบบสั่นด้วยเด้ทุกคน แต่ก่อนที่เขาจะเปิดระบบสั่นเขาก็จะประกาศแจ้งเตือนเฮาการสั่นของมันก็ตื่นเต้นน่ากลัวอยู่เด้ทุกคนสำหรับหม้องนี้นะคะ ตอนค่ำๆเพิ่นก็จะเปิดไฟมีแสงแบบนี้โอ้ก็สวยไปอีกแบบนะ ตอนกลางวันก็สิสวยอีกแบบหนึ่งตอนกลางคืนก็จะสวยแบบนี้เลยจ้าพอเฮาขึ้นมาถึงจุดสูงๆเรามองไปข้างล่างนะคะ ไปเห็นทะเลเห็นบรรยากาศตอนค่ำๆแสงสีในเมืองเนาะมันสวยมันโดนใจมากๆค่ะทุกคนค่ะ มันคุ้มค่าที่เฮาปีนภูเขาขึ้นมาหนึ่งลูกเนาะที่จะมาดูบรรยากาศแบบนี้ โอ้โห บรรยากาศให้ล้านไปเลยจ้า ตอนไปกันนึกภาพอู้ยถ้ามาได้ดูใบไม้เปลี่ยนสีป้าดคือสีสวยงามใบไม้เหลือง มันคงจะสวยมากๆค่ะทุกคนแต่ว่า กะเฮ็ดจั่งใดเนาะเฮาว่างมื้อนี้ก็เลยได้มาเที่ยวแบบนี้ แต่ว่าอันนี้มันก็คุ้มค่าอยู่นะคะ ถ้ามีโอกาสเราก็จะไปเที่ยวอีกเนาะมันสวยมันโดนใจ ความสวยก็มาพร้อมความตื่นเต้นเนาะค่ะทุกคนมีเด็กน้อยคนหนึ่งย่างผ่านไปฮ้องไห้ไปตั้งแต่ขึ้นจนว่าลง เบิ่งแล้วก็น่าเอ็นดูอย่าว่าแต่เด็กน้อยเด้อจ้า ผู้ใหญ่ก็คือกันเด้อผู้ใหญ่บางคนเพิ่นก็ทั้งย่างทั้งเกาะขาย่องๆแย่งๆไป บ่กล้าย่างแฮงย้าน ขอบอกว่าบรรยากาศนี่ดีเวอร์ดีร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ มองไปทางใดก็บรรยากาศดี บวกกับผู้คนขาวจั๊วเลยนะคะ ทุกคนคนเกาหลีจึงไหนมาขาวให้ อันนี้เราก็จะกลับกันแล้ว อันนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆสวยไหมล่ะคะ อันนี้ก็เก็บภาพมาฝากทุกคนนะ ใครอยากจะมามาได้เลยจ้า